ก็บรรยากาศยามเย็น ณ โรงเรียนบ้านนาก๊อกนะทุกท่าน เก็บบรรยากาศยามเย็นนะ ก็เด็กเล็กก็วิ่งเล่นกันเนาะ เยาวชนก็กำลังซ้อมเตะฟุตบอลกันเพื่อออกกำลังกาย และก็เพื่อพบปะสังสรรค์ และก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายเตะฟุตบอล แล้วก็เตรียมการแข่งขันกีฬาในช่วงวันที่ 20 มีนาคมนี้นะ ก็ด้านหลังไม่ได้เข้าไป ก็ฝ่ายผู้หญิงก็กำลังซ้อมเอาวอลเลย์กัน วอลเลย์บอลนะ วอลเลย์บอลกันนะ นี่ก็สนามโรงเรียนบ้านนาก๊อก ยามเย็นก็คึกคักด้วยลูกหลานเยาวชนนักเรียนที่ออกกำลังกายกัน ณ โรงเรียนบ้านนาก๊อก บ้านสะเหลานะ ก็ลูกหลานเยาวชนทั้งสี่หมู่บ้านก็จะมาฝึกซ้อมกีฬาที่สนามโรงเรียนบ้านนาก๊อกในตอนเย็นเป็นการพักผ่อนพบปะสังสรรค์ และก็ออกกำลังกาย แล้วก็เตรียมการแข่งขันกีฬาห้วยสำราญคัพ ซึ่งจะมีในวันที่ 20 มีนาคมนี้ ก็ต่างคนก็ตั้งใจมาฝึกซ้อมเพื่อเล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติด ทุกท่าน นี่ก็ฝึกซ้อมเตะฟุตบอลออกกำลังกายของเยาวชนบ้านสะเหลานาก๊อกทุกๆ หมู่นะทุกท่าน นี่ก็กำลังซ้อมออกกำลังกายเตะฟุตบอล ดูกฎเกณฑ์และกติกา เกณฑ์และกติกาเนาะ กันในยามเย็น มาเยอะเลย โอ้ เนาะ อันนี้ตอนนี้ก็กำลังซ้อมวอลเลย์กัน ทีมวอลเลย์กัน โอ้ นักวอลเลย์นะ ออกกำลังกาย ฝ่ายหญิงก็จะซ้อมวอลเลย์กันนะ <laughs> กิจกรรมยามเย็นหลังจากเลิกเรียน หลังจากเลิกงาน ก็ทุกคนก็มาซ้อมกีฬาออกกำลังกายพบปะสังสรรค์กันในยามเย็น ถ่ายรูปหน่อย <laughs> โอ้ นักกีฬาทีมชาติบ้านนาก๊อก หลายๆ บ้าน ก๊อกกลาง นาก๊อก แล้วก็นาก๊อกเก๊ก <laughs> กำลังเนาะ มาลุ้นการซ้อมวอลเลย์ออกกำลังกายกันเนาะ โอ้ ซ้อมวอลเลย์กัน
เกม
<laughs> โอ้ เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ไม่ได้เจอหน้า โอ้ หมาตามหลวงตามา ออกกำลังกายกัน ซ้อมวอลเลย์ บรรยากาศการซ้อมวอลเลย์เนาะ ยามเย็นออกกำลังกายพบปะสังสรรค์กันของเยาวชนบ้านเสลานาก๊อกทุกหมู่ พลบค่ำ ยามพลบค่ำ ยามสนธยา ก็แดดก็จะหลบเข้าสู่ต้นไม้นะ เป็นการบอกเวลาพลบค่ำแล้วนะครับ นโยบาย นี่มาบ้านน้า ยอยมอย อ๋อ เนื้อหมูบ่ อ๋อ นี่ถ้ามาเครื่องรถตุ๊กๆ ដាក់គ្រឿងធ្វើរថហែនเนาะเว้ย เครื่องรถตุ๊กๆ นะ เครื่องเพลิงนะ
ចេញបាន
ទៅមើលសិនណា ดูเครื่องรถตุ๊กๆ อ๋อ ដោះចេញนะก็ធ្វើเครื่องรถแห่ ใช้ได้ไหมนี่ ประมาณนี้ อ๋อ นี่เครื่องรถตุ๊กๆ ของน้า จะเอาไปทำรถแห่ ដាក់នឹងរថ บอกว่าอำกระตังลงทุนទិញគ្រឿងភ្លើង <laughs> ដាក់រថហែ ដាក់គ្រឿងភ្លើងណា ធ្វើគ្រឿងភ្លើងណា ស្មៃពីដើមណា ដាក់រថហែช่วงสงกรานต์นะ เดี๋ยวติดต่อรถแห่มันก่อน มันจะปิ้งทุกรายการ เลยធ្វើយកខ្នែងក៏ឲ្យជាងប៉ាធ្វើនោះ มันลวกเตเนาะ เครื่องភ្លើង มันลวกเตเครื่องភ្លើង
លក់ថយ
តែយ៉ាងគេថាលวก
ក៏នៅដាក់រត់
ណា អាគ្រឿងភ្លើង អដឺតាមរថៃណា
នួយនៃជីកា
អូ
កៅអីមួយนั่ง
មកមើលណា <laughs> បើនៅចាស់ឆៅយទៅហើយណោះ
ហ៎
នៅឆៅយទៅបើសិនហើយណោះ ទៅប្រើសិនហើយណោះ โอ้ ได้อะไรกับข้าว โอ้ เนื้อหมู กี่โยมอ้อยไหมเลย อ๋อ เนื้อหมู เนื้อหมู
បើយកទៅដាក់រត់ យកតុកតុកនេះក៏បាន
ហ៎
យកទៅតង់តុកតុកเลยទៅដឹក
ទេ បានទេ នៅจะដោះយទៅនេះក៏ដាក់ធ្វើតែគ្រឿងភ្លើងណា
14 แรงណា
គេក៏ម៉ូទ័រណា ស្តាតដាក់សេពៀនណានោះ នេះក៏ម៉ូទ័រវា
ប៉ាន់គ្រឿងភ្លើង ធ្វើគ្រឿងភ្លើងណាអញ្ចឹងណា
14 រែង
14 រែង
រត់ថៃផង ឃ្លានស្រា ឃ្លានក្បាលជ្រូក អូ គេថា អូយ ប្លែកគួយផឹកស្រាអី ឡូវនេះ ទៅអុយបណាជ្រះ បណាជ្រះ
<laughs>
ឃ្លាន
ភ្លេចហៅស៊ី ផឹកក៏ផឹកក៏ស៊ីណោះ
แล้วมันហៅมันអី
มันហៅมันអីលើ ភ្លេចអស់គ្នាเลย
បាយទឹកយកមកពីនួយក៏ល្ងើចហើយ ប៉ុណ្ណេះក៏រៀបឲ្យអាចារ្យគេហៅឲ្យស៊ីអាណោះ អានេះក៏មិនបានរៀបមិនបានអី ក៏មើលចុះ
<laughs>
អូ ជឿថាចេះផឹកបាន គេជិតអុយបណាដាក់អាច្រកអស់ ដាក់អាក្រឹកក្រឹក បងលឹក ដល់យប់ជ្រាវទៅគេកញ្ចៀវថា ហឺ យក